ฉีดเกิน โดนโดน โดน ใส่สวยด้วย กัดเป็นเจ้ายักษ์ยางครับผมหาดูแนวตามน้ำตื้นๆเนี่ยครับได้เลย ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางกัดกันอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> วุ่นว้าวุ่นนะกัดอย่างเงี้ย นี่ครับฝากไว้ด้วยครับผมว้าวุ่นเลย4 แต้มนะ เช้านี้ครับ ยักษ์ยางครับผมเนี่ยครับของมันต้องมีพกติดกระเป๋าไว้นะครับเนี่ยเป็นเหยื่อของทางแก้คันนะครับ ที่ผมเป็น tester เขานั่นแหละ <laughs> โอเคครับผม สุดยอดมากครับคลองน้ำน้อยๆครับตีปลาช่อนหน้าเนี่ยปลามันล่าเหยื่อครับเราไม่ต้องไปหาตีน้ำตาม แนวน้ำลึกๆนะครับตีแบบน้ำน้อยๆแหละมีตัวมันก็กัดของมันเอง สุดยอดครับผม นี่